เราขอแนะนำเครื่องปั้นลูกชิ้นเชิงพาณิชย์ เครื่องทำลูกชิ้น เครื่องบีบลูกชิ้น และเครื่องผลิตลูกชิ้น ตัวเครื่องทำจากสแตนเลสทั้งตัว เฟืองหมุนทำจากทองแดง กำลังการผลิต หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ลูกต่อนาที ผลิตได้ สาม ขนาดยอดนิยมในไทยคือขนาด สอง เซนติเมตร สองจุดห้า เซนติเมตร และขนาด สาม เซนติเมตร ขนาดถัง สิบ ลิตร ลูกค้าสามารถใส่เติมส่วนผสมสำหรับปั้นลูกชิ้นได้เรื่อยๆ ในขณะที่เครื่องทำงาน วัสดุทำจากสแตนเลสทั้งเครื่อง สแตนเลสเกรดดีแบบหนาป้องกันรอยขีดข่วน มอเตอร์ทองแดง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์เหมาะสำหรับผลิตต่อเนื่อง ใช้งานต่อเนื่องได้ดี เฟืองหมุนทำจากทองแดง ผลิตลูกชิ้นได้ สี่ ขนาดมาตรฐาน มีแม่พิมพ์ทำลูกชิ้นให้ สี่ ขนาดคือ สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก มิลลิเมตร กำลังการผลิต หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ ลูกต่อ หนึ่ง นาที เชิญท่านตัดสินใจใช้เครื่องมือและอุปกรณ์นี้ รับรองว่าจะคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพทางการผลิตสูง ท่านจะพึงพอใจและไม่ผิดหวังแน่นอน